ว่าไงลูกชาย ว่าไงครับ ว่าไงครับ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาโจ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  อาจารย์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  จักรู โอ้ โอ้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  ว้าว้า โอ้ทำไมหาวอย่างนั้นอ่ะหาวปากแหลมๆอ่ะ ฮะ ทำไมหาวอย่างนั้นปากแหลมๆ อืม โอ้โอ้ทิบทิบทิบโอ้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 อยากลุก โอ้หนูอยากลุกขึ้น โอ้ยกหน่อย แอนหลังนี่แอนหลังนี่ยกหลังนี่ยกหลัง อึดจืดอึด อึด เนี่ยยกหลังเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยกยกยกเฮ้ยจืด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  พอแกล้งเหรอ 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 นี่ฉันไม่ดีเนาะพ่อนี่เนาะ เนาะ